โอ้ยอึ้งกันทั้งบางทำแบบนี้ไล่ยุงหนีกระเจิง โอ้โห ดูผลงานยุงเต็มขวดอย่างนี้เลยค่ะ ไล่ยุงหนีไกลไม่ต้องทนเหม็นควัน สูตรปลอดภัยวิธีธรรมชาติ สามารถไล่ยุงมดแมลงยุงจิ้งจกตุ๊กแกด้วยสิ่งนี้อันดับแรกหาขวดมาเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนยังตกบ่อยอยู่ อย่าทนให้ยุงกัดนะคะ วัสดุอุปกรณ์ไม่ยากมีสิ่งนี้เลย อยู่ในครัวอยู่แล้วนะคะ หามาเลยค่ะ เป็นกระเทียมมีฤทธิ์เป็นกำมะถันนานยิ่งมีประสิทธิภาพสูงในการไล่ยุงมดแมลงตำโขลกปั่นให้ละเอียดและใส่ไปในน้ำ1หรือ 2 ลิตร ยุงในบ้านยุงในสวน ยุงกับต้นไม้แมลงต่างๆ ต้องสูตรนี้ ตามด้วยมะนาวจ้า มะนาว1ลูกนะคะ เปลือกก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ เขามีกลิ่นที่หอมเป็นน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติและสิ่งนี้นั่นก็คือยาสีฟันกำจัดยุงได้อยู่หมัดเอาบีบยาสีฟันใส่ลงไป1ช้อน และใส่น้ำส้มสายชูลงไปครึ่งแก้วนะคะ และตามด้วยสิ่งนี้จ้า นั่นก็คือน้ำยาล้างจานนะคะกำจัดยุงจิ้งจกตุ๊กแกแมงหวี่แมงวันได้ด้วยขวดจ้าก็เจาะด้านข้างนะ ก็ใส่สูตรนี้ลงไปนั่งตรงไหนไม่อยากให้